สอบใบขับขี่ Channel แอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน อย่าลืมไปกดโหลดกันด้วยนะ แนวข้อสอบใบขับขี่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมวดที่หนึ่ง กฎหมายจราจรว่าด้วยรถยนต์ มาพบกันที่ข้อแรกกันเลยนะครับ ตามพรบรถยนต์ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง รถยนต์หมายความว่าอะไรครับ กอไก่ รถสาธารณะ รถยนต์บริการ และรถยนต์ส่วนบุคคล รถแท็กซี่ ขอไข่ รถสาธารณะ รถยนต์บริการ และรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล คอควาย รถจักรยานยนต์สาธารณะ รถยนต์บริการ และรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล งองู รถสาธารณะ รถยนต์บริการ และรถยนต์ส่วนบุคคล เฉลย งองู รถสาธารณะ รถยนต์บริการ และรถยนต์ส่วนบุคคล ตามพรบรถยนต์ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง รถจักรยานยนต์หมายความว่าอย่างไร กอไก่ รถที่เดินรถกำลังเครื่องยนต์ หรือกำลังไฟฟ้า และมีล้อไม่เกินสองล้อ ถ้ามีถ่วงข้าง มีล้ออีกไม่เกินหนึ่งล้อ ขอไข่ รถที่เดินรถกำลังเครื่องยนต์ หรือกำลังไฟฟ้า และมีล้อไม่เกินสองล้อ คอควาย รถที่เดินรถกำลังเครื่องยนต์ มีล้อไม่เกินสองล้อ งองู รถที่เดินรถกำลังเครื่องยนต์ หรือกำลังไฟฟ้า และมีล้อเกินสองล้อ เฉลยคำตอบนะครับ กอไก่ รถที่เดินรถกำลังเครื่องยนต์ หรือกำลังไฟฟ้า และมีล้อไม่เกินสองล้อ ถ้ามีถ่วงข้าง มีล้ออีกไม่เกินหนึ่งล้อ ข้อใดไม่ใช่รถรับจ้างสาธารณะ กอไก่ รถแท็กซี่ ขอไข่ รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล คอควาย รถจักรยานยนต์รับจ้างสาธารณะ งองู รถสามล้อรับจ้างสาธารณะ เฉลยคำตอบนะครับ ขอไข่ รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล ตามพรบรถยนต์พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง รถยนต์บริการหมายความว่าอย่างไรกอไก่ รถยนต์ให้เช่าซึ่งบรรทุกคนโดยสารไม่เกินเจ็ดคน ขอไข่ รถยนต์บรรทุกคนโดยสารซึ่งบรรทุกคนโดยสารไม่เกินเจ็ดคน คอควาย รถยนต์บรรทุกคนโดยสารหรือให้เช่า ซึ่งบรรทุกคนโดยสารไม่เกินเจ็ดคน งองู รถยนต์บรรทุกคนโดยสารหรือให้เช่าซึ่งบรรทุกคนโดยสารเกินเจ็ดคน เฉลยคำตอบนะครับ ข้อคอควาย รถยนต์บรรทุกคนโดยสารหรือให้เช่า ซึ่งบรรทุกคนโดยสารไม่เกินเจ็ดคน ข้อใด คือรถยนต์ส่วนบุคคล กอไก่ รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล ขอไข่ รถแท็กซี่ คอควาย รถสามล้อรับจ้างสาธารณะ งองู รถยนต์ป้ายแดง เฉลยคำตอบนะครับ ข้อกอไก่ รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล รถที่นำมาใช้บนถนนต้องมีลักษณะอย่างไร กอไก่ รถที่โคมไฟหน้าไม่ติด ขอไข่ รถที่มีเสียงดัง เก้าสิบ เดซิเบล เอ ขอควาย รถที่มีควันดำ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ งองู รถที่จดทะเบียนและชำระภาษีเรียบร้อยแล้ว เฉลยคำตอบนะครับ ข้ององู รถที่จดทะเบียนและชำระภาษีเรียบร้อยแล้ว รถที่ไม่เสียภาษีประจำปีภายในกำหนดจะต้องเสียเงินเพิ่มเท่าไหร่ กอไก่ ร้อยละหนึ่งต่อเดือน ขอไข่ ร้อยละหนึ่งต่อปี คอควาย ร้อยละสิบต่อเดือน หรืององู ร้อยละยี่สิบต่อปีครับ เฉลยคำตอบนะครับ ข้อกอไก่ ร้อยละหนึ่งต่อเดือน รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องจดทะเบียน กอไก่ รถของวัด ขอไข่ รถของมูลนิธิ คอควาย รถสำหรับเฉพาะพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว งองู รถของผู้บัญชาการทหารสูงสุด เฉลยคำตอบนะครับ ข้อคอควาย รถสำหรับเฉพาะพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องจดทะเบียนกอไก่ รถของวัด ขอไข่ รถของกรมตำรวจที่จดทะเบียนและมีเครื่องหมายตามระเบียบที่อธิบดีกำหนด คอควาย รถของสภากาชาดไทย งองู รถของมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยาก เฉลยคำตอบในข้อนี้นะครับ คือข้อขอไข่ รถของกรมตำรวจที่จดทะเบียนและมีเครื่องหมายตามระเบียบที่อธิบดีกำหนด รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องจดทะเบียน กอไก่ รถของสำนักพระราชวังที่จดทะเบียนและมีเครื่องหมายตามระเบียบที่เลขาธิการพระราชวังกำหนด ขอไข่ รถสำหรับเฉพาะพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คอควาย รถของกรม รถของกรมตำรวจที่จดทะเบียนและมีเครื่องหมายตามระเบียบที่อธิบดีกำหนด งองู ถูกทุกข้อ เฉลยคำตอบนะครับ ข้ององู ถูกทุกข้อ รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องจดทะเบียน กอไก่ รถที่เจ้าของรถแจ้งการไม่ใช้รถ ขอไข่ รถยนต์นำเข้า คอควาย รถสามล้อส่วนบุคคล งองู รถจักรยานยนต์นำมาใช้ในหมู่บ้าน และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อกอไก่นะครับ รถที่เจ้าของรถแจ้งการไม่ใช้รถ รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องจดทะเบียน กอไก่ รถที่ผู้ผลิตหรือประกอบเพื่อจำหน่าย หรือที่ผู้นำเข้าเพื่อจำหน่ายผลิตประกอบหรือนำเข้าและยังมิได้จำหน่ายให้แก่ผู้อื่น ขอไข่ รถสามล้อส่วนบุคคล คอควาย รถจักรยานยนต์ใช้ในหมู่บ้าน งองู รถของวัด และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อกอไก่นะครับ รถที่ผู้ผลิตหรือประกอบเพื่อจำหน่าย หรือที่ผู้นำเข้าเพื่อจำหน่ายผลิตประกอบหรือนำเข้าและยังมิได้จำหน่ายให้แก่ผู้อื่น รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเว้นแต่ค่าธรรมเนียมแผ่นป้ายทะเบียนรถ กอไก่ รถยนต์รับจ้าง ขอไข่ รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล คอควาย รถดับเพลิง งองู รถตู้ส่วนบุคคล และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อกอไก่นะครับรถยนต์รับจ้าง รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเว้นแต่ค่าเช่าธรรมเนียมแผ่นป้ายทะเบียนรถ กอไก่รถพยาบาลที่ไม่ใช่เป็นรถสำหรับรับจ้างขอไข่รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล คอควายรถยนต์ส่วนบุคคล งองูรถตู้ส่วนบุคคล และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อกอไก่นะครับรถพยาบาลที่ไม่ใช่เป็นรถสำหรับรับจ้าง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วก็มากดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่มาทดลองใช้แล้วคุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมในการไปสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ